เย็นวันนั้นต้นจัดของเก็บไว้ในห้องเก่าของตัวเอง พื้นไม้ส่งเสียงดังกรอบกราบทุกครั้งที่ก้าวเดิน ภาพในห้องยังคงเหมือนเดิม มีเพียงฝุ่นที่จับหนา และกลิ่นเก่าๆของไม้ที่อบอวลอยู่ตลอดเวลา เขาเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดผ่าน ก่อนจะล้มตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยล้า ยามค่ำมาเยือนพร้อมสายลมเย็นเยือกที่พัดผ่านชายคา ต้นลุกมาปิดหน้าต่างเพราะกลัวฝนจะตก แต่กลับสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อได้ยินเสียงบางอย่างลอดขึ้นมาจากใต้ถุนบ้าน มันเป็นเสียงคล้ายการสวดมนต์ดังแผ่วเบา แต่ไม่ขาดช่วง ต้นนิ่งฟังอยู่นาน เสียงนั้นคุ้นหูแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบทสวดใด เขาลองเดินลงไปชั้นล่างเพื่อดูว่าเป็นเสียงจากไหน แต่เมื่อก้าวลงมาถึงชั้นล่างกลับพบความเงียบสนิท มีเพียงแสงจันทร์ที่ลอดช่องไม้เข้ามาสะท้อนฝุ่นในอากาศ เขาลองเอาไฟฉายส่องลอดช่องไม้ที่มองเห็นใต้ถุนบ้าน บริเวณนั้นมืดสนิทจนมองอะไรแทบไม่เห็น มีเพียงเสียงแมลงร้องและกลิ่นดินเปียกๆที่โชยขึ้นมา เสียงสวดหายไปอย่างไม่มีสัญญาณ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ยิ่งดึกเสียงนั้นยิ่งกลับมาอีกครั้ง